โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกัน ให้กำลังใจลูกชายหน้าฮ้านฝนตก บ่สำบายพี่น้อง
มาแล้วจะมาแล้ว
ฝนตกหัวเปียกบัดนี้นี่แม่น้องก็เลยบ่สวงพี่น้อง บัดนี้บ่สวงเฮงได้สิเศร้าตำบักฮุงต่อพี่น้อง ตำบักฮุงพี่มะกอกเด้อบ่ได้ซื้อค่ะพี่น้องอยู่บ้านสวนแม่น้องเด้อนี่มันหน่วยหน่อยแม่น้องเลยสิใส่สองหน่วยเดี๋ยวแม่น้องสิพาตำบักฮุงกินเนี่ยมันแก่ซวงพี่น้องย้อนไปเฝ้าลูกชายพี่น้องเอ้ย โอเคไปเฝ้าหน้าฮ้านปะนี่ฝนตก พี่น้อง อัน คนกะฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายคักหลายแน่ขนาดฝนตกกะบ่พากันหนีพี่น้องเอ้ยเป็นตาดีใจนำลูกชายคักอยู่ FC เพิ่นกะหุ่มกะหอมเพิ่นกะฮัก นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าคนดีผู้ใดกะฮักขนาดฝนตก อัน FC กะบ่หนีเราบัดนี้ขนาดฝนตกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกะบ่ทิ้ง FC คือกันป๊าดคนอีหยัง มา มีความรับผิดชอบมาฮัก FC มาบ่ทิ้งงานอายุหน่อยๆนี่ค่ะแม่นผู้ยังหนึ่งฝนตกแห้งปานนี้นี่บ่ตากฝนร้องเพลงเด้อพี่น้องหลายคนอาจสิได้เห็นคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เพิ่นตากฝนร้องเพลงเนาะ แม่น้องก็อีกผู้หนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์เด้อ FC เห็นแล้วมีความรู้สึกว่าป๊าดเด็กน้อยคนนี้อายุ20กว่าปี ทำงาน มีความรับผิดชอบมากๆฝนตกกับบ่หนี FC กับบ่หนี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตำบักหุ่งไปน้ำโสกันไปน้ำเนาะค่ะพี่น้องใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะพี่น้องเด้ออันนี้ก็ใส่ชูรสบ่หน่อยว่าหลายนิดนึงจ้านิดนึง <laughs> อย่าด่ามาเด้อผู้ใดบ่มักก็ใส่หน่อยลงมานี่น้ำปลาแดกใส่หลายจักหน่อยเด้อพี่น้องนัวๆจ้าพี่น้องแม่น้องมักนัวเนาะพี่น้องเนาะ กินตำบักหุ่งช่วงๆ เว้าถึงสถานการณ์แม่น้องไป ตามติดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครั้งแรกฝนตกสงสัยเป็นน้ำแม่น้องไป <laughs> แม่น้องบ่เคยไปจักเทื่อ FC เพิ่นมา แต่ลพบุรีผู้หนึ่งชลบุรีผู้หนึ่งเพิ่นกะด้วยความฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเพิ่นกะติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกะมาซื้อคอนโดนำบัดนี้ เพิ่นก็อยากไปเบิ่งก่อนขึ้นรถกลับบ้านแม่น้องก็เลยพาเพิ่นไปฝนตกพี่น้องสงสัยเป็นน้ำแม่น้องไปเด้อ <laughs> ขอโทษ FC หลายๆเด้อที่ฝนตกย้อนแม่น้องไป แต่ว่าชื่นชมอีหลีพี่น้อง FC ทุกคนก็ ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คักฝนตกกะบ่หนีพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งตำบักหุ่งพี่น้อง พวงพวงอุ้ยผู้ใดกำลังหิวข้าวแม่หน่องขายส้มตำนะคะ วันนี้ ผู้ใดอยากกินส้มตำสั่งมาเข้ามาได้ว่าแม่หน่องสิเต้นเลยบ้างโอ้ยตำบักหุ่งทั้งเต้นพี่น้อง อารมณ์ดี <laughs> พูดอ่ะพี่น้องป๊าดตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งเต้นไปน้ำตำไปน้ำเอามาตายเพิ่นเบิ่งได้ลูกตำบักหุ่งแม่หน่องบ่ต้องซิมเนี่ยมันสิแซ่บพอดีเลย เบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่ส้มตำร้านแม่หน่องผู้ใดอยากกินสั่งมาเลยเด้อส่งถึงกรุงเทพถึงเมืองนอกได้นะคะ ทุกคนมาบ้างแม่หน่องสิตักให้เบิ่งบ่ต้องซิมแม่หน่องเป็นมือฉมังในการตำบักหุ่งเคยเปิดร้านตำบักหุ่งได้พี่น้องแม่หน่องเฮ็ดมาทุกอาชีพ พี่น้องเบิ่งแน่เพียปาทูนี่ เปิดร้านขายส้มตำนะจ๊ะแม่หน่องเปิดร้านขายตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้เด้อ FC ใครอยากกินอยู่กรุงเทพอยู่จังหวัดใดก็สามารถมาสั่งเข้ามาผู้ใดหิวข้าวแม่หน่องจะพากินส้มตำมากินส้มตำเรามาเบิ่งว่ามื้อนี้แม่หน่องสิพากินข้าวกับหยังนอกจากส้มตำเนาะพี่น้องเนาะมาเลยน้องกินมื้อคืนนี่แม่หน่องการเฮ็ดแกงเห็ดซุปเห็ดไปฝากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ว่าลูกไปกรุงเทพเลยบ่ได้กินผู้ใดกินแม่นแม่นก <laughs> เห็นเพิ่นลงคลิปแม่นกก็เลยแค่มาซุปเห็ดไข่พี่น้องป๊า
เห็ดไข่แม่
ด เห็ดไข่
ของไข่ล่ะ
ของไข่กับบ่รู้
<laughs>
<laughs> เอาอันเสียบใส่ไม้ไหมพี่น้องแล้วก็ย่างหอมๆซะก่อนเราเฮากะขั่วพริกใส่หอมแห้งกระเทียมแห้งมาตำใส่น้ำปลาแดกคนใส่กันซะเราบัดนี้ก็ใส่ผักชีจีนหอมเปรย์ลงไปเพื่อความหอมตำเห็ดไข่เขาเอิ้นว่าซุปเห็ดไข่บ้านเฮาพี่น้องผู้ใดว่าถ้าได้เคยกินมาลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่อันนี้เป็นหยังฮู้บ่จ้านี่ แกงเห็ดละโงกนะจ๊ะมื้อวานแม่หน่องไปซื้อมาก็เลยแกงไปส่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแม่นกน้ำแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่อยู่แม่นกได้กินค่ะ พี่น้องแกงเห็ดเผาะผู้ใดบ่ทันได้เคยกินมากินกับแม่หน่องตำบักหุ่งกับบังหารนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่อันนี้แกงส้มนะจ๊ะแกงส้มพอดีผัก มันเหลือแล้วค่ะพี่น้องแม่น้องก็เลยเอามาแกงใส่ป่าเฮาบ่ทิ้งของเนาะอันนี้ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีนอร่อยอร่อยมานะจ๊ะอันนี้ขนมจีนจ้าอันนี้ผักสดนะพี่น้องผักขาดบ่ได้แม่น้องผักอีตูผักชีลาวกินกับตำบักหุ่งก็ได้ผักอีตูกินกับข้าวปุ้นของแซ่บอีกอย่างหนึ่งซุปหน่อไม้ที่ว่ามันหน่อยคือมันได้สองหน่อหน่อยๆพี่น้องฝนมันท่านได้ตกชุกเนาะซ้ำนี่เขาก็กินได้อีพอค้อนมักเดี๋ยวสิเอิญอีพอค้อนมากินเขาจากเราอยู่ใสเราไถหน้าอยู่ทางไหนผู้เดียวแม่น้องสิไปเอิญเราแต่ว่าตอนนี้เฮามากินข้าวนำกันมาพี่น้องมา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 กินข้าวกับแม่น้องมาเนี่ยอร่อยนะคะ ผู้ใดหิวทะลุจอมาเลย ใครอยากจะสั่งส้มตำนะคะ แม่หน่องเปิดร้านขายส้มตำอยู่บ้านสวน สั่งมาเลย ผู้ใดอยู่เมืองนอกเดี๋ยวส่งไปทางอากาศให้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่หน่องก็ขออวยพรให้เอฟซีสุคนนะคะ มีแต่ความสุข เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ผู้ใดค้าขายก็ให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สู้ๆ นะคะทุกคน ผู้ใดมีปัญหา ผู้ใดกำลังท้ออยู่ แม่หน่องขอส่งกำลังใจให้ทุกๆ คนสู้นะคะ สู้เพื่อคนที่เรารัก สู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อตัวเราเอง สู้ๆ จ้า อ่ะ ค่ะ